เอาละฮะทุกท่านวันนี้ผม BOBY นะวันนี้เรามาเล่นเกม Assassin's Creed Origins นะครับผมเป็น part แรกนะเผลอๆจะเป็น part สุดท้ายด้วยเดี๋ยว <laughs> ไม่นะคือแบบผมอยากจะแย่อยากจะลองดูว่าเป็นโปรเจกต์ฝึกแปลนะเหมือนเดิมนะครับผมก็ยังไม่มีเกมอะไรที่น่าเล่นนะฮะตอนนี้เราก็แค่หยิบเกมเก่าๆมาเล่นไปก่อนแล้วกัน Ubisoft Present จ้าเหมือนเดิมและเดิมตั้งนี่น่าจะเป็นยุคของอียิปต์ซีว่านะในปีอะไรเนี่ยปีสี่เก้าน่าจะเป็นก่อนคริสตศักราชนะครับผม โอ้ดินแดนแห่งทะเลทราย เฮ้ย มีช้างแมมมอสด้วยว่ะเออไม่น่าใช่นะผมว่า เออยุคอียิปต์นี่เป็นยุคที่แบบว่าน่าพิศวงนะทุกคนเป็นยุคที่แบบว่าเขาเรียกอะไรหลายๆอย่างมารวมกันที่นั่นเอาว่ะ ดูสิเป็นยุคที่แบบว่า ดูเจริญใช่ฮะ นี่ นี่คือเหล่าเมจายนะผม ก็เท่าที่ผมหาข้อมูลมาเป็นคล้ายๆเหมือนตำรวจนะ ผู้ปกปักรักษาอันนี้คือบาแยกแล้วก็อาญา สามีภรรยาคู่ใจ แม่ผมเป็นคนที่ชอบอะไรที่เป็นอียิปต์นะครับผม มันดูแบบว่าลึกลับ ซ่อนเงื่อนเพื่อนตายดี เฮ้ยอ๋อนี่น่าจะเป็นนักบวชนะไม่ใช่ฟาโรห์นะฟาโรห์คงจะไม่มาเดินอะไรแบบนี้นะ เอาว่ะ นี่ อันนี้น่าจะใช่แฮะ คือผมก็ไม่ได้เล่นนานนะผมก็จำไม่ค่อยได้นะฮะว่าอะไรอะไรเนี่ยพอโทเลมีพอโทเลมีคืออะไรก็ไม่รู้ครับผม ฟาโรห์ใช่ปะ สวัสดีครับ นี่แหละฟาโรห์ ส่งสายตามาแบบว่า แต่บาแยกก็ดูเท่นะเอาดีๆ เอื้อ เรียบร้อย หนึ่งปีต่อมาเหรอ หนึ่งปีต่อมานะฮะ
You are the Magi from Siwa.
เจ้าคือเมจายแห่งซีว่า
I thought Magi were supposed to protect
ข้าคิดว่าเมจายควรจะปกป้องฟาโรห์ซะอีก
the Pharaoh.
ฮะ
I am Magi to no Pharaoh.
ข้าคือเมจายที่ไม่มีฟาโรห์ยังไงล่ะ
You see this?
เจ้าเห็นนี่ไหม
I can read my own name, Nak.
ข้าอ่าน ชื่อของตัวเองออก เวลาเจ็บแทน
We will find you.
เราจะ หาเจ้า เราจะหาเจ้า
We will find you in your sleep.
แม้กระทั่ง ตอนเจ้าหลับ โอ้
Sleep.
หลับอย่าง นั้นเหรอ
I never sleep.
ข้าไม่เคยหลับ ข้าแค่เฝ้ารอในเงามืด
I just wait in the shadows,
และข้าจะฆ่าพวกแกหมด ทุกตัว
and I will kill you all.
ในวันนั้นที่ ใคร
Everyone who sniffed the air that day in Siwa!
หายใจ ในอากาศในวันนั้นแห่งสีว่า กูแปลเองกูยังงงแต่ก็นั่นแหละฮะ แค้นจัดเลยเดี๋ยวทุกคนก็จะรู้นะครับว่าเขาแค้นเพราะอะไรนะ เออมาแล้วว่ะ โอ้โห กำลังบวกเลย เอ้ย นี่อันนี้บริการของอะไรเนี่ย รูเจกอะไรทุกอย่างนะผม มึงมา โอเค
You killed my master and left me for dead!
มึงฆ่าหัวหน้ากู
That was a mistake!
นั่นคือความผิดพลาด
Your master was a murderer.
You'll die. I am his sworn bodyguard!
โอเค กดอาร์ หนึ่ง บล็อก
It is a question of honor!
โอเค กด อาร์ หนึ่ง ตี กดแอล
I am the Medjay of Siwa.
หนึ่ง บล็อก ก็คือเมจายแห่งซี ว่า
Then you are a worthy opponent.
งั้นเจ้าก็เป็นศัตรูที่คุ้มค่า เฮ้ยดีนะผมกันได้
You are quick, Medjay.
เจ้าเร็วดีนี่เม จาย
I am powerful.
แต่ข้าแข็งแกร่งกว่าฮ่าไอ้หมอนี่มันคำคม มันเอาอะไรมาพูด
I will be proud to have fought the last Medjay.
ข้าจะต้องดีข้าจะข้าจะภูมิใจนะครับที่ได้สู้กับเมจายคนสุดท้าย no
I'll have your life, Medjay.
นี่ นี่ shut the fuck up เอ้ย อะไรวะเนี่ย อ้า โอ้ ดีนะไม่มีอะไรมารองรับข้างล่างนี่ โอ้ยหมอนี่ยังไม่ตายเฉยวะเฮ้ยตัวนี้มันถึกอยู่นะเนี่ย เออแต่เราก็ยังไม่ไม่เป็นไรเหมือนกันฮะ เอาออกดีๆไม่เป็นต้องทุบออกเดี๋ยวมันไม่เท่ มา ไหนต่อ ก๊อกสองใช่ปะ
A broken weapon won't save you.
อาวุธพังๆของ แกไม่สามารถช่วยแกได้
This place will serve as tomb to one of us.
หรอก นี่ที่นี่จะ เป็นหนึ่งในสุสานของพวกเราสองคน
Let it be you.
Let us call truce.
แต่นั่นคงจะเป็นแก
You are not the one I've sworn to kill.
นี่
Question of honor.
เบกาดกูจำได้
It is a fight to the death.
Shut the fuck up man
So be it.
ไม่มีเวลา ไม่ค่อย ไม่ค่อยมี เวลาไปหานี่นี่นี่โอเคโอเค easy bro ใจเย็นใจเย็นทุกคน หลบที่ มึงฟันอะไรของมึงกูอยู่ข้างหลังไอ้หนุ่ม มาดิ ป้าบ ป้าบนี่เป็ดอาบน้ำในคลองอะไรเลย กด อาร์ สองคือ parry ใช่ไหมเฮ้ยหลบฟาบ อุ้ยไม่โดน เอื้อโอ้ย โอเค ดับศูนย์สลายไปซะบักขามน้อย นี
Anubis awaits you.
่ ขอให้เทพอนุบิส รับตัวเจ้าไป ฮ่า ดื่มด่ำพลัง คนละอย่างละ ไปที่ไหนวะเนี่ย
Scarabs must be coming from somewhere.
ไอพวกแมลงสกาลับนี่ต้องมาสักที่หนึ่งแน่ๆ โอเค เราจะไปจากตรงนี้ครับผมแมลงสแกลับแมลงกินุน <laughs> เหมือนแมลงกินุนบ้านเราเลยว่ะเออ โอเค โอ้โหแล้วมืดกว่าเดิมอีก กดตัวนี้ค้างเป็นการเอาทอชโอเค โอ้ look at this bro ดูนี่สิ ความยิ่งใหญ่ของอียิปต์นะผม ไม่เป็นอะไรที่งดงามตาซะเหลือเกินว่ะ เฮ้ย ฮึบโอเคผมเคยเล่นไป เมื่อนานมาแล้วนะแต่ว่าเล่นไม่จบนะตอนนั้น stream ไปด้วยแต่วันนี้เอาคลิปแล้วกันง่ายต่อการแปลแล้วก็ง่ายต่อเขาเรียกอะไร
This must have been built centuries upon centuries ago.
เฮ้ยอะไรเนี่ย ที่นี่น่าจะถูกสร้างมาหลายชั่วอายุคนแล้วนะ วิมีกล่องด้วยปะ โอเค that's good bro โอ้นี่ก็ดูเก่าแก่แล้วก็พังไปแล้วด้วยนะเป็นสุสานหรือเปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกันฮะ เกมนี้กดวิ่งไม่ได้หรือไงวะเนี่ยเฮ้ย เกือบแล้ว บ้าเอ้ย วิมีทางไปว่ะ มีอะไรหรือเปล่าครับกด โอ เป็นการ ลงโอเค โอ้โหสร้าง สมบัติ
Riches of the ancients.
นี่คือสมบัติแห่งโบราณ ผมจะโดนคำสาปบาบาไอฟาโรห์หรือเปล่าวะเนี่ย เอ่อ กดแบบนี้อ๋อโอเคยังได้อยู่
Forgive me, Great Amun.
ขอโทษทีนะ เอ่อ
I have need of this.
เทพอามุนข้าต้องการ <laughs> ข้าต้องการพวกนี้นะครับเทพท่านเทพ เขาไม่ว่าอะไรใช่ไหมเพราะเขาคงไม่ได้ใช้แล้วล่ะ เออหลังโลกความตายน่าจะได้ใช้มั้ง ได้ใช้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่แน่ ข้าได้ใช้แน่นอน เพราะว่าข้าต้องกินต้องใช้ให้จุดไฟได้หรือเปล่าถ้าถ้าจะไม่ผิด อ่าระบบยังอยู่ เอ่อโอเค ทางนี้เหรอ โอ้ยดูสร้างสมบัติตัวนี้สิฮะ โคตรมหาศาลอลังการ เก็บก่อนแล้วกัน เฮ้ยแล้วเสานี้นี่มันสร้างกันยังไงวะทุกคนดูดิ โคตรใหญ่อลังการ ฮึบ ฮึบโอเค ใจเย็นฮึบ โอเค อึบ โอเค โว้ อันตรายนะเนี่ย ตกลงไปมีหวัง ได้ปีนใหม่ยับยับอึบอึบอ้า วู นกแพนกวิน
Up there.
ขบวนนั่น
Light.
แสง อ้าวแมวผมมาแล้วทุกคน เดี๋ยวผมไปเอาข้าวให้แมวแป๊บหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งทุกคน รู้สึกว่าผมจะต้องโอ้ต้องปีนขึ้นเหรอมา ขอโทษนะครับท่านเทพแพนกวินไม่รู้ว่าเทพอะไรนะแต่หน้าเหมือนแพนกวินยังไงไม่รู้ฮะ เป็นแพนกวินหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย ฮึบ
Ah, this wall.
โอเค กำแพงนี้สามารถทำลายได้เป็นแบบนี้ วิมีการสู้กันข้างล่างพระเอก
Soldiers.
ทหารอย่างนั้นเหรอ
Of course.
<laughs> แน่นอน เพื่อนของแกอยู่ที่ไหน มาตามหาเราครับไม่ต้องตามหา กูมาแล้ว
Hepzefa!
เฮส ฟา
Watch out!
ระวังด้วย
Is that you?
นี่นี่ นี่
It is an ambush.
เราโดนซุ่มโจมตี
There's the Medjay.
นี่คือนี่คือเมจายฆ่า มัน
His friend, and I'll take care of the Medjay.
ฆ่าใครมึงฆ่าใคร
You are supposed to be dead.
โอ้ย โอ้ย ได้ตัวสุดท้าย
And you will be. We'll make sure of that.
ดอกนี้กูให้มึงเอาไปกินนี่ดาบเทพอสูรเรียบร้อยฮะ easy bro ฮ่า
I see you have made new friends.
ข้าเห็นว่าเจ้าหาเพื่อนใหม่อย่างนั้นเหรอ
They were setting up an ambush.
ไอ้พวกนี้มันซุ่ม โจมตีรอบโจมตี
It's a good thing I came to welcome you, huh?
ดีใจนะที่เจ้ามา
It's been months.
เป็นเดือนแล้วนะเนี่ย
Look at that beard, huh?
ดูดวดนั่นสิ
It's been nearly a year, my friend.
น่าจะเป็นปีแล้ว เหรอ เพื่อนเอ้ย
It's good to get out and fight. I am out of practice.
รู้สึกดียังที่ได้สู้แล้วเนี่ย
In Siwa, everyone defers to the
ในซิว่าทุก คนจะต้องปกป้อง
soldiers on pain of death, or worse.
ทุกทุกคนจะต้องแบบว่าต่อสู้กับทหารนะครับ
I've killed one of the masked ones.
ข้าฆ่าไอ้หนึ่งคน ไปแล้วนะ
The Heron.
เดเฮลรอนไอ้หน้ากากนะผมก็คือใน
Four more.
teaser ใช่ปะมันมีสี่คนมีมากกว่าสี่
Come.
ไปเร็ว
It has been a long road.
มันเป็นถนนที่ยาวนานเจ้าต้องพักหน่อย
No.
ไม่ข้าไม่ พักหรอก
No rest. Not until all the masked ones' guts lie baking in the sand.
จนกว่าไอ้พวก นี้ จะจมลงสู่ทรายให้หมด
God, I have missed you.
พระเจ้า ข้าคิดถึงเจ้าจริงๆว่ะเพื่อนแม่เรามีเพื่อนนะคนนี้ชื่อว่าเฮปซิฟานะ
Where is your mount?
ม้าเจ้าอยู่ไหนอะนี่
Ah,
มาแล้ว
there you are, boy.
นี่แหละม้าของ ข้า
Let us go, Seni.
ไปกันดีกว่า
How have you been holding up since I left?
เจ้ามาเจ้าทำอะไรอ่ะ หลังจากที่ข้าไป
Ah, it has been difficult, Bayek.
มันเป็นเวลาที่ยากมากไบแอกถ้า ไม่มีเจ้า
Without you, the villagers look to me to keep order.
ชาวบ้าน ก็หวังพึ่งข้าเพื่อช่วย
But the soldiers have set up a garrison and they rule over all.
แล้วทหารก็มาตั้งที่นี่แล้วก็ตั้งกฎเต็ม
A garrison in Siwa?
ไปหมดเลย มีค่าย ทหารในซิว่าอย่างนั้น
Ptolemy wants the entire region kept on the heel.
เหรอ
I do my best to keep the villagers out of trouble.
โอเค ครับผม ข้าทำให้ดีที่สุดแล้วเพื่อที่ไม่ให้คน
I could use your help.
อ่ะตกเป็นอันตราย นะผม
I'll do what I can.
ข้าจะทำในสิ่งที่ ข้าทำได้แล้วกัน
But do not forget, I have my own justice to pursue.
แต่ว่าข้าจะไม่ลืม โอเค
Ah, I knew I could count on you, Seni.
ข้ารู้ว่าข้าหวังพึ่งเจ้าได้โอเคครับผมประมาณแบบว่าพวกทหารมาก็มาตั้งกฎอะไรเต็มไปหมดนะแล้วก็ทำให้ชาวบ้านอยู่ยากแล้วก็เฮปซิฟาก็เป็น เหมือนแบบว่าดูแลนะผม
What happened here?
The garrison soldiers are brutal.
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไอ้พวกทหารยังไง ล่ะ
They suspect the villagers lying to them, they burn this neighborhood.
มันคิดว่าอยากให้พวกชาวบ้าน
And worse.
แบบว่าเกรงกลัวมันนะผมเออก็เลยมาทำแบบนี้นะเฮ้ยพวกนี้มันชั่วช้าสามัญเฮ้ยสิงโตนี่ไม่ออกมากัดไอ้พวกนี้บ้างเลยเหรอเนี่ยให้ตายเถอะมาฮะเราต้องตามเฮปซิฟาไปนะ
Whoa.
ว้าว
Welcome home, Bayek.
ยินดีต้อนรับกลับสู่บ้าน
Siwa has missed you.
ซิว่าที่นี่สินะซิว่าเยี่ยมไปเลยไปฮะตามเฮปซิฟาไป โอ้ เขาก็จำลองมาเหมือนอยู่นะ <laughs> เหมือนยังกับกูเคยมาแต่ผมว่ามันดูสวยดีนะ
All you have, your farms, your goods, your children.
อันนี้เป็น โอ้โห
The villagers are drained of life.
You own your very life.
No one in the Wahat can make a move without being questioned, threatened,
คนที่นี่กำลัง จะสูญเสียชีวิต โอ้มีแต่ การข่มขู่แล้วก็มีพวก
taxed or beaten.
ภาษีที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะ
We all have learned to obey and keep our heads down.
เราพยายามที่จะไม่สนใจ แล้วนะแบบว่าพยายามอยู่เงียบๆแล้วก็
You see how it is.
ดูสิมันเป็นยังไง
Let's not attract attention.
อย่าสร้างความสนใจเลย คือพวกทหารมันก็กดขี่ข่มเหงเต็มที่ โอ้โห damn โอ้ดูดิมีการเผาบ้านเผาเรือนกันด้วย Holy shit man
Are you going to go to your house?
เจ้าอยากจะกลับไปบ้านเจ้าไหม
Nothing there for me.
ไม่มีอะไรเหลือสำหรับข้าแล้วที่นั่น เอาวะ
Tell me about the Ibis.
บอกฉันเรื่องไอบิสดิ
Medunamun.
เมดูดิมุน
Is he here?
มันอยู่ที่นี่ไหม
He is a plague on the oasis.
มันคือ
As you can see, the soldiers have become more brutal since he arrived.
โรคระบาดในทะเล ทรายและเจ้าจะ เห็นมัน มันจะมีพวกทหารอยู่ที่ ว่าเต็มไป
Before they got drunk and fought with the villagers.
หมดนะผม
Now that Medunamun is here,
โมเดมุนอยู่ที่นั่น แหละ
they are disciplined and vicious.
แบบว่าควบคุมตัวไม่ได้ อะไรสักอย่างนะผม
All the more reason to kill him.
นั่นแหละเป็นเหตุผลที่ข้าจะฆ่ามัน
Do not take him lightly. He is lean and sinewy,
โอเค
but very powerful.
ถึงแม้มันจะเป็นคนอย่างนั้นแต่มันก็เป็นคนที่มีพลังเยอะนะครับผมเขาว่างั้นนะ
Has returned.
ไม่ใจกลับมาแล้วสวัสดีทุกคน โอ้โห มาละ
Whoa.
จอดครับจอด
Ah, oh.
อ่าบ้าน
Leave your mount. He will not stray far.
ลงมามาซะ อยู่ไม่ไกลละ
Go ahead on in.
เข้าไปเลย นี่เหรอ โอ้นี่น่าจะเป็นบ้านของเทปสฟานะผม เฮปสฟาโอเคน่าจะอ่านอย่างนี้ บ้านแสนสุด home sweet home อะไรเนี่ย
Rest, my friend. It has been a difficult day.
I have no interest in rest.
พักซะ เพื่อนมันเป็นวันที่ยากเฮ้ยฉันไม่พักหรอก
I must prepare for this man.
ฉันต้องเตรียมตัวสำหรับไอ้นี่เฮปสฟาเฮปสฟา
Once again, the soldiers!
อีกแล้วทหารมาอีกแล้ว โอ้บายแอก
Rabia!
ราเบีย
Marabia!
ราเบียของข้า
Worried about you.
โอ้ยข้าเป็นห่วงเจ้ามากเลย
Ah, you know me, eh? <laughs> You should be worried.
<laughs> ท่านก็รู้จักข้านี่ท่านก็เป็นห่วงข้าเสมอแหละดูเจ้าสิมีรอยแผลเต็มไป
Contusions?
I'm,
หมดเลย
I'm fine.
ข้าไม่เป็นไร นั่งลงนั่งลงเดี๋ยวข้าจะดูแลเอง
Sit. Sit. I'll take care of it.
<laughs>
Uh, you haven't changed.
ท่านไม่เปลี่ยนไปเลยนะ
You and I, uh,
เจ้ากับอาญา
I've always patched you two up.
ข้าพยายามช่วยพวกเจ้าสองคน
Made excuses to your parents.
ตลอด พยายามแก้ตัวให้พ่อแม่เจ้า
Times have changed.
แต่เวลาได้เปลี่ยนไปแล้ว
I can count on.
แต่ตอนนี้ข้าสามารถหวังพึ่งอะไรนะ น่าจะแบบดูแลใบหยักมาตั้งแต่น้อยนะผมกับอาญานะผมโอ้โหแผล แผลเต็มจริง โอ้โหแล้วเลือด ต้องพักหน่อยแล้วใบหยัก เดี๋ยวจะไม่รอดเอานะเนี่ย จะไปฆ่าเขา <laughs> ตัวเองยังบาดเจ็บอยู่นี่ ไม่น่าจะไหว เราต้องรู้จักแรงเข้าแรงเราใช่ไหม เออ
Slumbering Osiris.
เฮ้ยข้าคิดว่า เจ้า
I thought you would never wake up.
จะไม่ตื่นซะแล้วซะอีก
Ah, Rabia patched me up and I just...
<laughs> ลาเบียรักษาข้าดีนะแต่ข้าเออ
I let you sleep.
ข้าให้เจ้าหลับ
You need to be alert to tangle with Medunamun.
เอง เจ้าต้องเตรียมตัว ให้พร้อมก่อนที่จะไปเจอเมนูนมุนนะผม
In fact, my friend,
A new bow.
ธนูใหม่ เหรอ
see if you like it.
ดูซิว่าเจ้าชอบมันไหม เออ
Best spot to hit is right in the head.
ยิงเหรอ แล้วก็เลง แม่นแม่นป้าบ
One of the dummies is sturdier than the other.
แล้วก็ ป้าบโอ
More arrows in the rack over there.
เค ส่วนหมอนี่ก็ ป้าบโอเค ถ้าเวลน้อยเราก็จะยิงมันเข้าง่ายนะอืมดูทรงนะผมว่า
Good.
ยกขึ้นหน่อยดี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  เฮปซิฟ้า
What is it?
มีอะไรเหรอ ทหารมาหาเจ้าน่ะ
Go.
ไปเร็ว
Come, quickly.
เร็วๆ โอ้โห เปิดมาก็มาโอ้โหไอ้พวกนี้ ชาวกีก็เปล่าวะเนี่ย
Make certain no one gets out of the house alive.
ทำให้มั่นใจว่าไม่มีใครรอดออกมาเฮปซิฟ้า
We're just here to talk.
เรามาที่นี่เพื่อคุยนะเพื่อน เอาวะ
Nomarch Rudjek's been killed.
โนมัสน่ะโดนฆ่าตายเพื่อนของแกน่าจะเกี่ยวข้องออกมา แล้ว
If you wish to clear his name.
ถ้าอยากจะให้เขาแบบชื่อแบบใสสะอาดนะผม
Prepare an ambush.
เตรียมตัวซุ่มโจมตีบ้าเอ้ย
Neck! They will find my letters and burn down my place.
มันจะต้องเจอข้อความข้าแล้วก็ต้องเผา ที่นี่แน่นอน
I will be executed.
บ้าเอ้ยไม่ต้องห่วงหรอกเพื่อน
Don't worry. I will take care of this.
เดี๋ยวข้าจัดการพวกมันเอง
Watch out!
ระวังด้วย โอเคกด โอ นะครับเป็นการนั่ง
What's that? Who's there?
ใครนะ
Keep low.
ใจเย็นไว้
He is getting too close.
ให้มันเข้ามาใกล้ๆก่อน
Hey!
แล้วก็กดสามเหลี่ยมอ่าตอนนี้ยังไม่มี Hidden Blade
Now for the rest of them.
ตอนนี้เหลือทั้งหมดต้องเก็บให้หมดนะผม ผิวปากมาครับ
I will slip around behind them.
ข้าจะลองเอ้า เฮ้ย
What about Ra? We cannot let him burn my house too by
โอ้โห มึงมีตัวตนหรือเปล่าวะเฮปเตอร์ฟา โหดจริง ลงไป โอเค ค่อยๆไปครับผม ต้องใจเย็น ต้องใจเย็นเข้าหน่อย มุดเข้าไปในดงหญ้า คืองานของ assassin สวัสดีครับมาดูซิเสียงอะไรอ่ะ
What?
จ้าเอ๋ งูฉกจ้า นี่ นิ่งเงียบ เขาเรียกว่านิ่งเงียบของจริงแบบเนี้ย ไหนหมอนี่ละโอ้ยหมอนี่อยู่กับไก่ว่ะ ดีนะไก่ไม่แตกตื่นเพราะผมเลี้ยงไว้ ลงเข้าไปในดงหญ้าแล้วก็หลับไปซะไอ้เวน ไอ้พวกทหารชั่วช้า รังแกประชาชน ไอ้พวกใจบาปใจมาร เหลือมึงแล้ว นี่ลงไปคุยกับรากมะม่วง เหลือข้างล่างหนึ่งคนฮะ
Stay alert. No getting.
แอบบับ เรียบร้อยหมด เฮ้ย เอาเรื่องนะเนี่ย หมดแล้วไอ้โซฟา สบายสบาย
That does it.
นั่นหมดแล้ว
Thank you, Bayek.
ขอบคุณไมแอก
I told you these Nekatiadids do not care.
เขาบอกแล้วว่าไม่ต้องสนไอ้พวก
I cannot believe they're gone.
นี้เขาไม่อยากเชื่อเลย
It is sad. Come upstairs.
มันมันบอกอะไรนะ
I will show you all the Medjay duties of Siwa.
โอเคขึ้น มาข้างบนเดี๋ยวข้าจะแสดงให้เจ้าเห็นว่างานเมจายเขาทำอะไรบ้างนะ คือแบบว่ามีงานที่ต้องทำอ่ะ เออ รู้สึกว่าเกมนี้ต้องทำ quest เสริมบาง quest ด้วยนะ ถึงจะทำในเรื่องหลักได้
All the problems of Siwa are here.
นี่คือปัญหาทั้งหมดในซีว่าอยู่ที่นี่แล้ว ข้าพยายามช่วยทุกคนแล้ว นะแต่ว่า
I try to help everyone, but it is more than I can do.
มันมากกว่าที่ข้าจะทำได้น่ะ
So you are telling me you do not have the powers of a god?
ฉันจะบอกว่า เจ้าไม่มีพลังเทพอย่างนั้นเหรอ
But the real problem is that man you want to kill,
<laughs> ปัญหาคือไอคนที่เจ้าอยากจะฆ่านั่นแหละมนุษย์มุน
Medunamun. The people were hopeful when he first arrived.
คน ผู้คนหวังเมื่อมันจะมาถึง
Surely things would improve.
แล้วทุกอย่างก็พิสูจน์แล้ว นี่เหรอไอหมอนี่เหรอ
We soon learned the truth, actually.
ในที่สุดเราก็ได้เรียนรู้ความจริง ว่ามันเป็นคนชั่ว โอ้มันฆ่านักบวชนี่นักบวชนะเนี่ย
I fear for the safety of your family, priest.
ข้าเกรง ว่าความปลอดภัยของครอบครัวเจ้าน่ะฝ่าไอ้นักบวช
I will move them to a more secure area.
ข้าเลยจะย้ายพวกเขาไปที่ที่ที่ปลอดภัย
That is the man you're up against.
นั่นแหละคือคนที่เจ้าจะต้องไปจัดการมัน อืม
I will find him and kill him.
ไอ้หมอเนี่ย ข้าจะหามาแล้วฆ่ามันซะ
Medunamun is a lot more powerful than he looks,
ไอ้หมอนี่มันมีคนเยอะมาก
and he is surrounded by the finest soldiers.
มันเต็มไปด้วย
I do not care.
ทหารที่เก่งมาก ข้าไม่สนหรอก
You'll be killed.
เจ้าจะ ถูก ฆ่า
You need to get tougher if you want another that stinky shit.
เจ้าต้องแข็งแกร่ง ก่อนก่อนที่เจ้าจะไป ฆ่ามันนะนะ
For sure, you'll need better armor.
แน่นอน เจ้าต้องการชุดที่ดีแล้วก็อาวุธที่ดี
Uh, I can make that myself.
เออนะข้าทำได้
Weapons are more difficult. The soldiers take everything in the village.
อาวุธน่ะ ยากมากเพราะว่าทหารมันเอาอาวุธ ดีๆไปหมดแล้ว
I will talk to the blacksmith.
เดี๋ยวข้าจะพูดกับ blacksmith เอง
Yes, Benipe can certainly make something for you.
ใช่เบเดเพน น่ะ น่าจะเอา อะไรให้เจ้าได้บ้างแหละ
Or Senu can help you find what you need.
บางทีก็อาจจะช่วยเจ้าหาบางอย่างที่
Senu?
เซนูเหรอ
Senu is alive.
เซนูยังไม่ตายเหรอ นี่ไง
Look who is coming.
ดูซิว่าใครมา
Senu, old girl, in fine form.
เซนู โอ้ ดู สวยดีเนี่ย
Rabia has nursed her to health.
เล เบียไอลาเบียน่ะช่วยเอเซนูไว้
I must thank her.
People are desperate for your help, Bayek.
นะ ผู้คนกำลัง เอ่อหมดหวังที่จะมีชีวิตนะ
They'll help you if you help them.
I understand.
อยากให้เจ้าช่วย ข้าเข้าใจแล้วล่ะ นี่เซนูครับ Eagle Eye ของแท้ นี่ ว้าว โอ้ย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 แน่แน่เฮ้ยแต่คนนี้หน้าไทยจังเลยว่ะ ใช่ปะเอาละเดี๋ยวเราไปรับ quest สักหน่อยฮะ Oasis โอ้เวลสองแล้วครับ damage แล้วก็ Health Increase โอเค เยี่ยม โอเค เดี๋ยวเราจะมาเอา quest นี้ก่อนนะ quest Gear Up นะครับผม โอเค
I need to hunt for leather.
ข้าต้องหา เพื่อข้าต้องล่าเพื่อหา
There are some requests on my table if you want to help.
หนัง มีทุกอย่างอยู่บนโต๊ะแล้วนะถ้าเกิดเจ้าอยากจะช่วย โอเค นี่นั่นเป็น quest เสริมนะเราก็จะรับทั้งหมดเลย โอเค แต่ตอนนี้เราไปทำ quest นี้ก่อน
Better move.
หาหนังอึบอึบโอ้ยปีนอย่างหนัก งานนี้เหนื่อยจริง อ๋อ เอาโพสต์เก่าของมาแยกอุ้ยมีของด้วย สวย โอเค เรามาเปิดแผนที่ที่นี่กันครับทุกคน ซิงโคไนว้าว look good ดูดีมีเสน่ห์เหลือเกิน อืม
Ah,
อ่านี่ไง
the stone circle.
Stone Circle เหรอ
I brought Khemu here not so long ago.
ฉันเคย พาเคมุนไปที่นั่นนะ เมื่อนานมาแล้ว โดดลงไป วู้ อ่ะวู้ รอดเฉยว่ะ โอ้ความแม่น ใจเย็นใจเย็น อ่าหนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว เฮ้ย โอ้โห เซนู เซนูจัดการเลยว่ะ เฮ้ย บ้าเอ้ย โอเค แต่สองตัวน่าจะรอด สาม โอ้โห ตัวเดียวเอง เลงดีๆ อ่า ขอโทษนะน้องกวางพอดีพี่ต้องใช้ของ โอเค น่าจะคาบได้แล้ว
This will be enough.
นี่น่าจะพอแล้ว
Thanks to Neith,
ขอบคุณเทพเน
goddess of hunting.
เทพแห่งการล่า เอ้า แล้วกดตรงไหน เกลียใช่ปะ นี่ฮะคาบตัวนี้ เออ ไหนๆก็ไหนๆละ เปลี่ยนอาวุธด้วยเลยแล้วกัน ผมชอบดาบสองมือ อู้ ผมมีดาบดีอยู่นะเนี่ย แต่ต้องเวลห้าว่ะ ผมชอบดาบนี้มากกว่า เอาละทุกท่านยังไง part นี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากนะผมก็เป็นโปรเจกต์ เล่นชิวๆไปแล้วกันนะ ก็ไม่รู้ว่าจะจบวันไหนเหมือนกัน <laughs> แต่ถ้าเกิดว่างผมก็จะมานั่งเล่นไปเรื่อยๆแล้วกัน โอเคนะทุกคนนะ โอเคขอบคุณทุกคนที่รับชมมากครับ แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะ เย้ ไปแล้ว